สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ F.E.A.R 3นั่นเองนะฮะ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับเนื้อเรื่องในหมวดคอมนั่นเองฮะ
โอเคเมื่อกี้แม่งเผลอหยุดถ่าย
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย นี่มัน slow mo
เมื่อกี้แม่งเผลอหยุดถ่ายกูปรับ resolution ทีแม่งหยุดถ่ายโอเคตอนนี้ถ่ายใหม่ละถ่ายใหม่ต่อ
เมื่อกี้แม่ง slow motion
ซัสเพูดครับ
เปิดสิครับ
ไปกด E ไม่ติดโอเคติดละ
อ้าว แยกทางอีกชิบหอก ไม่ชอบเลยไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเว้ย อย่าไปคิดมากเดี๋ยว
แล้วมันเหรอ นี่มัน
แล้ว แม่งดิ้นเป็นหมาเลย
เอาแล้วฟิลเตรียมบูครับ Thank you ครับ
เอา ช่วยกูเปิดประตูหน่อยก็ได้นะฮะกูเปิดเองด้วยมือกูไม่ได้ จริง
What the fuck is that shit?
นี่ไงกูยิงมึงอยู่เนี่ย
เมื่อกี้มันอาม่า
อ๋ออาม่าโอ้ shit เอ้ยมาให้กูสูบอ่ะ
ยิงดิ กูมีแต่ปืนสั้นเนี่ย มึงก็ยิงให้กูหน่อย
เนี่ยเก็บนี่ดิ โอเค
เฮ้ย อยากได้ปืนเนี้ย
เดี๋ยวหน่อยร่างทรงกูไม่ใช่ว่าจะอยู่ได้ตลอดนะฮะ
โอ้ยกด เออ กูลืมไป
มา
แล้วกูชอบเผลอกดใช้ slow motion นะกู
control ใช่ไหม
เออ จะนั่งแม่งก็
มันเป็นตัว C ปรับดิ
slow mo Surprise motherfucker
เดี๋ยวให้กูเก็บวิญญาณไหมก่อน
เก็บวิญญาณเลย
มันต้องเก็บไม่ว่าของกูคือมันต้องเก็บวิญญาณ ไอสัตว์กดผิด
เดี๋ยว เอาปืนยาวมาให้กู
ไม่เป็นไร มันก็มันเก็บไป
เฮ้ย เดี๋ยว
อ่ะอันนี้ก็ E โอเค
แป๊บนึงนะขอเปลี่ยนปืนก่อน เปลี่ยนไม่ได้อีก
อ้าวมา
ต้องก้มนี่หว่าลืมโอ้ยกดสิ
แล้วมึงจะ control ทำไม
ไอสัตว์
มาเร็วมาเร็วเร็ว
กูนำไหม
วิ่ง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 มึงนำนะมึงนำโอเค
เบียช
ไอสัตว์ให้กูสูบหน่อย สูบแบบ slow
โอเค let's go motherfucker นี่ไปไง อ๋อ อย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยเบียดเบียด
โอ้ยชิตระเบิดระเบิดระเบิด เจ็ดแม่
ไม่ได้แตะเกม FPS มาประมาณปีกว่านะฮะ ตอนนี้เราก็ต้องมาฝึกฝนกันใหม่นะฮะ เนื่องจากเล่น Minecraft ไปเยอะแล้วก็ L ด้วย
ไม่เป็นไรกูปาระเบิดไปละ กูก็ไม่ใช่ว่าจะเล่นบ่อยนะ FPS อะ <laughs> มา โอ้ยเดี๋ยวเหนื่อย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 อยู่ไหนวะไม่อยู่ไหนเมื่อกี้มองไม่เห็น
ยิงไม่เว้ย อ้าวมึงยังไม่ตายเหรอ มึงไม่ตายเหรอ อัดแม่งยูเนส
แตงแม่ง <laughs> อยู่เดบีบีกันแล้วคนละอัน เดี๋ยววิญญาณวิญญาณวิญญาณ ไอ้สัตว์นี้ฟันแม่งเลย
มึงเข้ากูให้มึงเลย เอา เอา
โอเคมาแล้วมาแล้ว อุ้ย
เซอร์ไพ
อะไรเนี่ย
รส์อาม่า
ทำไมกูเห็นอะไรแม่งโผล่ออกมาวะ
มันคืออาม่า
ไม่เป็นไร เอาไม่นำแล้วพวก
อะไรมึงไปไหนแล้ว
อะไรกูก็อยู่หลังมึงเนี่ย
กูก็ตกใจ หรือโอ้โห เพลงเพิ่มมึง
อะไร
อะไรเนี่ย ไซคิกลิงก์อะไรวะ
ใส่คลิกลิงก์กดเมาส์ขวาเพื่อแชร์อ่ะกูแชร์แล้วกัน
คือ
เอ้ยเอากดเดี๋ยวเอาอุ้ยทำไมมันมืดทำไมมันมืดจะอุ้ย
ยังไง คือยังไงไม่เข้าใจ
ป่ามันเป็นเหมือนเป็นไซคิกไอเนี่ย แล้วทำไมเลือดแม่งลอยขึ้นฟ้าได้วะ
เขาเรียกว่า
เกมวิเทชั่นอลย้อนกลับแล้วครับ
อันฟิสิกส์ มันคือ free fall ย้อนกลับ เอาเหอะ มึงเล่นเถอะ เดี๋ยวคนดูเขาจะไม่เข้าใจ
เล่นเถอะ
เขาจะบอกว่าพวกมึงพูดเหี้ยอะไรกัน อ้าว
มึงไม่เดินนะครับไปเลยครับ
มาดิ
ไซคิกชิล เอ้ย
โอเคนะ
บุกแม่งเลยไอสัตว์ปาระเบิด ตูม ตายไหม
บอกได้เลยว่าตอนนี้ผมยิงมั่วมาก ผมไม่ได้แตะเกมนี้ เกม FPS มาแบบ โอ้โห หลายปีแล้ว อุ้ยเหี้ยข้างๆ
กูก็หลายปีนะเมื่อกี้กูเพิ่งเล่นเคาน์เตอร์เสร็จ เดี๋ยวมันมั่นใจแล้วครับว่าหลายปีกูจำได้ว่าที่เราไป
จะบอกว่าจริงๆแล้ว
LAN party กันบ่อยเหมือนกันนะ โอ้โหกูเหมือน Berserk ยังไงไม่รู้
แล้ว control หมายถึงกดย่อ
บุกสัตว์อะไรกู
มึงอย่าเพิ่งบุกดิ เห็นใจกูหน่อย กูไม่ได้แตะ FPS มาเท่าไหร่
สวีทไซแอนโอ้โหจะเต็มละ
เย็ด
เดี๋ยวอันนี้แม่งเปิดไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เปิด
อ้าว แล้วกูจะขึ้นไปยังไง
ไม่มันต้องมาทางนี้โอ๊ยเชี่ยยิงทำไม
โทษ โทษ กูนึกว่าทหาร เดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อ ทางนี้นี่ fuck
เดี๋ยวกูออกดีกว่า หมด
เฮ้ย มีประตูตรงนี้เว้ย Let's go
มันเป็นไม่รู้ดิวิ่งไป อุ้ยมันคืออะไรวะ
อะไรทำอะไรกูวะ
S1 มี challenge มิชเปล่าเมื่อกี้กูลองกด melee attack ดู
มะลิ
มีระเบิดฮูกเก็บไหม
เฮ้ย แล้วมันเก็บยังไงวะ
มันแค่วิ่งเข้าไปแล้วเก็บได้เลย มาโอเคมาครับฮูกไปกดปะ
ลอก
นี่อยู่นี่
เดี๋ยวอาม่าผมมาอีกกูโอ้
อุ้ย
ยิงเป็นลบ
กูว่าไม่ใช่อาม่าที่ไม่จะโผล่หรอกกูว่าคนนี่แหละไม่จะโผล่ ไอ้สัสนี่
กูเกลียดเอฟเฟกต์ขวาน
ไอ้สัส โอ้ยสโลว์เฮ้ยแรงอัพ อาโมอัพ
กูยิงนูบๆอยู่แป๊บนึงกู
เอ๊ะทำไมของกูภาพขาวดำอ๋อโอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยทำไมมีเลือดด้วย
เจ๋งไง
กำ เดี๋ยวมาเราหาอะไรอุ้ย
อุ้ย
โอ้ยเดี๋ยวหน้า
อ้าว
เผื่อไม่มีชีวิตเว้ยเผื่อไม่มีชีวิต
เฮ้ยไม่ใช่
โอ้ย
เดี๋ยว
อ่ะหมดเวลา
นี่เบียช
อะไร fuck เอาเฮียแล้วไง
โอ้ดิเอาเร็ว
ไม่ดูดไม่ได้ดูดไม่ได้มันรีชาร์จอยู่
ฆ่าแม่ง
ใจเย็นโอ้ใจเย็น
มึงกดใช้เหรอ
มาอันนี้กูกดมอไซค์ธรรมดา
ไม่ slow อ่ะใครใช้กูไม่ได้ใช้
กูก็ไม่ได้ใช้
อ๋อมัน slow ให้เองนะฮะ เอาข้างหลังกูเลยเหรอ เออกูก็ลืมดูเรดาร์โดนที่แบบโดน damage อย่างเงี้ยลืมดู
โอ้ย อะไรเนี่ย
มึงจะออกทำไม
ไม่ใช่ อันนี้มันออกมาเองอ่ะ กูไม่รู้ทำไมเหมือนกันอันนี้ ก็ได้
อันนี้กูกดใช้เอง โอ้
หน้ากูเลยครับ
โอ้ นี่มันฟาคาย
หน้ากูเลยครับ เดี๋ยวสู่เอาไอ้สัตว์กูจะสู่กูไม่ได้
ยูเดสยูเดส
เอ้ย
โอเค
โอ้ดิจิตอลพ่อดิจิตอลพ่อเงิน digital gateway แต่
ดีเซลเก็บเว
ไม่ได้โฆษณานะ กูไม่ได้โฆษณาให้ <laughs> ไม่ต้องปิดหรอกยิงแม่งไปเลย
ปิดประตู ปิดประตู
กูเก็บวิญญาณ
วิวมึงทิ้งช็อตการ์ไว้กูทำไม
อะไร
โอ้ ผีบุกเลยครับ
ผีบุคคลหนี เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูเอ้ยทำไมกด E ไม่ได้โอเคได้ละ
ประตูประตู
เอ๊ะ
ทางไหนอะ
เดินน่าจะทาง สักทาง เดี๋ยวแม่งคนแม่งวิ่งร่นขนาดโอ้โหเฮีย
อ้าววิ่งครับวิ่งจุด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 จอห์นวูนะฮะอย่างกับ Mission Impossible
มึงจะสโลหะพ้อง
โอเค มันคือจอห์นวูไม่รู้จักเหรอ
จอห์นวูคือใคร ไม่รู้จักว่ะกูรู้จักแต่จอห์นบอริงอ่ะจอห์น
อ้า
เบอร์นาร์ดฮันเตอร์
มึงอย่าเพิ่งเอาสังคมมาเกี่ยว
Waiting for other player มา
ไปแล้ว
อุ้ยไฟ
มีไฟไหม
สัตว์กูมองไม่เห็น
อุ๊ย Electric Shock เบียช โอ้กูเกลียดอย่างนี้มากเลยนะพูดจริงๆฟิลกูให้มึงนำเลย
ไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็นเดี๋ยวไอ้นี่แม่ง
กูไม่ชอบฉากอย่างนี้เลย
เดี๋ยวกูมองไม่เห็นเลย
นี่ทางนี้ทางนี้
ทางนี้เปิดดิโอเค โอ้ยเอาแม่ง
กูไม่ชอบฉากอย่างนี้เลยแม่งมืด
กำ ร่างกูออกไปละ
สวยละทางไหนครับ
ไม่เป็นไร นี้ Psychic Link แชร์
เชเบียช ทางไหนต่อละเบียช
ใช่ไหม แป๊บไหนดูซิ โอ้แม่งมืดขนาดนี้ใครจะแม่งจะไปมองเห็นวะอ๋อนี่ฮู
นี่มันทางที่เรามาไม่ใช่
ไม่ใช่นี่คนละทางแล้ว เนี่ย saving แบบคันคออุ้ยตัวเหี้ยอะไร
บอกว่าอย่ามาอย่างนี้กูหลอน
อุ้ยอันนี้ต้องก้มอันนี้ก้มอันนี้ก้มไอ้สัตว์กลัวขนาดนั้นเลย
ไอ้ห่า กูวิ่งผ่านเลยนะกูไม่สนอะ
มา อุ้ยไฟเดี๋ยว มึง control ทำไม
โอ้ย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 ไฟโอ้ย
เมื่อกี้เห็นไหมยกตาย มามันถึงเวลาบู๊ต่อแล้วใช่ไหมครับ
โอเคสว่างสักทีนะฮะเดี๋ยวฟิลเก็บปืนก่อน
เฮ้ยเมื่อกี้กูได้ยินทหารมันพูดว่าคิบูจิคิบูจิ
ใช่เหรอ
เมื่อกี้กระโดดไตคิกไหม ไอ้สัตว์กูแลมโบกูแลมโบ ไอ้เดี๋ยว
ไปแล้ว
แป๊บนึงนะมันยิงมาจากทางไหนวะ
ข้างล่าง
ข้างล่างเหรอ
มึงช็อตกันอัดหน้ากูเลยพี่
กูเป็นแรมโบ้ อุ้ยแม่ง <laughs> ระเบิดข้างหน้าเลย โอ้ ฮู้มาทางนี้พาทางนี้แล้วก็มุดมา
อุ้ย ลืมไปต้องกด C นี่หว่าเกมนี้
slow อีกแล้วมึง slow อย่างนั้นนะมึง เอ้ยขอโทษครับผมเป็นคนติดคุกผมขอออกไปสูดลมอากาศหายใจหน่อยครับขออากาศหน่อยกูขออากาศมึงด้วยขอเลือดมึงด้วย
ใช้ shotgun ดีไหม
ชักกันเออชักกันก็ได้ชักกันก็ได้
ไม่
เออ
ไปไหนแล้ว เฟ ล
son of a bitch
รอด้วยสิ อุ๊ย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 ทำไมเส้นเลือดขึ้นหน้าจอ
เออของกูก็เส้นเลือดขึ้นกูก็คิดว่าพลังงานกูจะหมดเฮ้ยสูบไม่ได้สูบไม่ได้สูบไม่ได้โอ๊ยจะตายละ
โอ้ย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 หลบเลยอย่างนี้ โอ้ยเส้นเลือดขึ้นหน้าจอจะตายห่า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  เอ๊ถือว่าใช้ได้อยู่นะ
เอ๊ะฮูกสโลหรือเปล่าโอ๊ยอะไรอะ
อุ้ยอุ้ยโอ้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 
เป็นไรวะ
my god เกิดอะไรขึ้นกับตาฉันโอ้
เอ้ยเป็นไรวะเนี่ยทำไมเส้นเลือดแม่งขึ้นตาเต็มไปหมดเลย กูแสบตา
เออ
อุ๊ยอะไรอะ
อุ้ยชิบหายมีอะไรหรืออย่าเอาฉากหลอนๆให้กูดูอีกนะ
Project Origin อุ๊ยอะไรอะ
โอ้ย โอ้ย something just happened ครับ โอ้ยโอ้เออ โอ้โอ้โหโอ้
อย่าบอกนะพื้นที่กูเหยียบมันจะแตกนั่นไง
โอ้ยเบลอเบลอ เบลอเบลอเบลอ
เอาอันนี้ฉากของมึงหรือเปล่าวะ
สไลเดอร์สวนสยามทะเลกรุงเทพ
สวนสยามพ่อ
แม่งน้ำนี่กลิ่นหอมชื่นใจ
โอ้โหเหม็นว่ะเหม็นมาถึงหน้าจอกูเลย
เอ้ย
เฮ้ยวันนี้กูยกมือให้เอ้ย
จับเลย อย่า
ไอสัตว์
กู
เหม็นว่ะ
แป๊บนึงนะเราพูดกันใต้น้ำเรื่อยๆเหรอ
เออกูเป็นเดอะอควาเรียมเว้ยอุ้ยใครอะ
เขาเรียกว่าอควาแมนไอ้สัตว์ โอ้สวัสดีฉันชื่อ
ชื่อเฮียอะไรแม่งเหลือแต่กะโหลกแล้วคงมาพูดละ แม่งเหลือแต่กะโหลกคงจะมาพูดอะนะ
โอ้สวัสดี ชาวชุมชนใต้น้ำทั้งหลายนะฮะนอนกลางวันกันสบายไหมเอ่ย
ชาวนี่ที่อยู่ในการ์ตูนมาฮะ
นั่นมาเช้า โอเคนะก็จบไปกับ
โอ้เรียบร้อย
chapter 1กันแล้วนะฮะสำหรับchapter 1นะฮะสำหรับเกม F.E.A.R 3นั่นเองนะฮะเรามาดูสกอร์กันนะฮะฟิลแม่งสกอร์เยอะอยู่แล้ว
นะฮะ โอเคมาก็จบสำหรับ
โอเคนะฮะ
part แรกใช่ไหมฮะ
Favorite Son นะฮะ Filllykung เลยนะฮะ
จบสำหรับ part แรกแล้วใช่ไหมฮะ
ครับก็จบสำหรับ part แรกนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะสำหรับ19นาทีที่ผ่านมานี้นะฮะ
14 นาทีเองไม่ใช่เหรอ
ฮะ
14 เอง
ก็มึงถ่ายที่หลัง
อ๋อใช่ลืมไป
แล้วครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะกูพูดซ้ำใช่ไหม
<laughs> เออพูดซ้ำ
โอเคก็เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบานแจ้
ครับ